อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มนะครับ เป็นยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนั่นเองนะครับอาจจะเป็นไลฟ์สดตัวนี้นะ ยอดคนดูเพิ่มขึ้นทำไงนั้นก็มาดูกันเลยอย่างแรกเลยนะครับทุกคนมาที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะไว้ เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะอ่านั้นเธอไปได้เลยอ่าตัวนี้นะครับถ้าใครมี ไอ ดี ให้ทำการอ่ากรอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีมาสมัครใช้งานกันก่อน อ่าชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้นะอ่าอีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเราเนาะก็ทำการมั่วไปแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการสมัครใช้งานอ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ อ่าพอถึงหน้าต่างนี้นะครับทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ จะมี Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ แล้วก็เป็น ไอ จี นะครับ จะเป็น สาม บริการแพลตฟอร์มหลักๆนะครับอ่าในแต่ละแพลตฟอร์มเขาจะมีบริการครบเครื่องเลยนะ จะเป็นเพิ่มไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มอะไรต่างๆเลยถูกใจนะครับ ก็มีอ่าคนดูไลฟ์สดรีวิวแฟนเพจนะครับ ติดตามโปรไฟล์เนาะหรือว่าจะเป็นเพิ่มคนดูติดตามแฟนเพจก็มีนะครับ ถ้าใครสนใจหัวข้อไหนก็สามารถเลือกได้เลยอ่าผมนะครับจะเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok ตัวนี้นะครับ แล้วดูตัวบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการนาทีเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือนาทียอดคนดูนะครับ ที่จะอยู่กับเราเนาะอ่าผมจะปั๊มไปสิบห้านาที แล้วก็อ่านหมายเหตุตรงนี้กันก่อนนะครับ ก่อนทำอะไรต่อนะครับพออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์อ่าไลฟ์สตรีมสดนั่นเองครับผมจะเอาลิงก์นี้นะอ่าแล้วดูเลาะยอดไลฟ์สตรีมของเขาดีๆนะครับ มันก็จะแกว่งๆอยู่ประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปดเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมตีให้แล้วกดวางลิงก์ไปเลยนะครับแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนนะครับที่อ่าเราจะปั๊มคนดูเข้าไปนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่สิบนะครับ สูงสุดก็จะเป็น ห้าหมื่นเนาะอ่าผมก็ปั๊มไปนะครับ ขั้นต่ำพออ่าพอค่าใช้จ่ายได้ขึ้นมาให้ทุกคนกดส่งไปอ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดคนดูไลฟ์เพิ่มขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตไปดูยอดไลฟ์อีกทีนะอ่าก็ยี่สิบสี่เนาะประมาณนี้อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับการเพิ่มยอดไลค์นะครับของสตรีมสดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ มีบอกเราอ่ารหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สามารถนะครับอ่ากรอบเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งไปให้แอดมินดูเลยนะเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้จะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ มีค่าใช้จ่ายบอกอ่ามีบริการกับสถานะของระบบบอกเราด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับอ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์ก็ทำการเพิ่มขึ้นกระฉูดกระฉูดแบบนี้เลยนะครับทุกคนอ่ามันจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับหาของไลฟ์สตรีมสดนั่นเองนะครับผมปั๊มไปแค่สิบนะครับแต่ก็เพิ่มมาเยอะแยะแบบนี้อ่าก็น่าจะเป็นคนดูธรรมดาด้วยเนาะอ่าผมก็ปั๊มไปแค่สิบเองนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับผมอันนี้อ่าถ้าใครน่าสนใจเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับสตรีมสดนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะก็มาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ